เลยนะโยมนะ เนคุณยอม ทางลาย มีใจ ศรัทธา ครั้งพร้อม กันมา ลมละสโมสร วันนี้มานั่งฟังเทศน์ ไม่อนาทร ฟังพลังแลเป็นกล โห สับ ปมานะ สุด โสตัง ละปเต ปัญญังละโปดตา ใจ ฟัง นอคุณนะโยมจาถ้าฟัง ด้วยดี นัก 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 ถ้าฟัง ด้วยดีวันนี้ จะเกิดปัญญา บรรเทา มา ดับ อารมณ์มาร อย่าตั้งใจฟัง ฟัง ให้ ใจ จะรวนเร เดี๋ยวจะเสียแก่นสาร ฟังเทศวันนี้ นี่เพื่อต้องการให้ เราทุกท่าน อย่าได้ลง เมามัว เขาเย้าเขาอยู่ ให้ เราหัวโรแต่อย่าลืมแม่ลืมพ่อ ลืมโลกลืมผัว อย่าลง ทางโลกจนลืมครอบครัว อย่าลงและ เมามัว สิ่งเป็นละ มายา เพราะการฟังเทศมีเหตุจำลงและ ให้โยมเลิกโล กิเลสตัณหา ดับความรัก ว่าดับ โมหะ ลงโดยเหตุผล เตือนให้สำนึกรู้สึกตัวตน ให้เลิกกังวล ในการมาคุณ เมื่อเกิดปัญญา คนละความจริง ในอันเป็นสิ่ง ที่ไม่เสื่อมโทรมบำเพ็ญศีลทานเอาไว้เป็นต้นทุน ละบาปสร้างบุญ จิต จะชื่นบานโยมอย่าโมแต่ลง พะวงแต่โลกสุขแล้วละกลับสอกละไม่เป็นนะแก่นสารอย่าลง มุ่งเมาจนเกินประมาณจงมันวิจารณ์ไปตามความจริง เกิดมาเป็นคนละทุกคนละต้องตายก็ไม่ไว้ยอมละผู้ชายหรือยอมผู้หญิง อย่าจงราชา นี่อย่านะปะวิงนะ นี่ล้วนเป็นสิ่งนะ ไม่จีรังการถึงมีสมบัติบรม มาจาก มีเกียรติศักดิ์ หรือความมั่งคั่ง ก็ไม่อาจซื้อ นี่เลอวาจาของพระมัจจุรัง ท่านไม่รอเวลา ถึงห่วงของรักนี่จำแล้วนะต้องร้าง จำใจต้องห่างจากคู่เสน่หาถึงแม้พ่อแม่ บทและที่ได้ ก็ไม่ อาจมานะช่วยนะป้องกัน ถึงคราวเรามวยใครจะช่วยเราได้ ต่อให้หนีขึ้นไป อยู่บนสวรรค์ แล้วก็ต้อง พลัดพรากลงจากวิมาน เพราะยมบาลก็ท่านไม่รับ สิ้นบน ถึงคราวตายแน่ โอ้ โอ้โอ้ย เอ้ย เอ้ย ถึงคราวตายแน่ ยาแก่ไม่มี ตายแน่ เรานี้กันไปนะไม่พ้นจะเป็นราชาหรือละมหาโจรต้องทิ้งกายสักคน สู่เชิงตะกอน ถึงห่วงสมบัตินี่จำแล้วต้องทิ้ง ขาดลมลมกลิ้ง กลายเป็นไม้ทอนก็ต้องไปนอน รอไปบนเชิงตะกอนขาดทัวเพียงมอนผ่อนนายแม่นาง ที่โลกาทก ยกขึ้นมา ญาติโยมผู้ฟัง อย่าได้ง่อยเงาวันนี้ พระมาเทศก็เพื่อบรรเทา ให้โยมหยุดเคล้า ในเรื่องโลกี ท่านจงวิจารณ์กันให้แจ่มแจ้งพระมิ ในแกลง มากล่าวเสียดสี สู้เลือกสาระในพระ บาลียก ขึ้น มาชี้ให้คุณและโยมฟัง โลกีสมบัติ ต้องขาดกระจายเมื่อตัวเราตายเอาไปไม่ได้ สักอย่างลาภยศเงินทองนี่มันเป็นของกลางกลางไม่มี อะไรสักอย่าง จะติดก็ยากเรามามือเปล่า ก็ไปเปล่า จะเฝ้า อะไรก็เอา กันไปไม่ได้หรอกคุณและนโยมจะ มันปรงมันวางในสังขาราทรัพย์สินมีค่า ก็ต้องเว้นคืน โยมที่นั่งเดี๋ยวมาฟังชัดแม่เดี๋ยวจะแลเรื่องพ่อแม่พระคุณและพ่อแม่และเรื่องบุญและกุศล เกิดแก่เจ็บตายเดี๋ยวจะลองจะแล ให้ฟังทุกคนละโยมอย่าพึ่งบนเลย อ่านนาตมาที่พระลองแลเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย ที่พระลองแลว่าแพงนะขยายเพื่อจะเตือนใจ คุณโยมจะ ให้เรา นี่รู้ คุณบิดา มารดา และให้รู้ ว่าสังขาร นี่มันไม่เยอะ เยิน ยาวโอ้